อย่างละสองร้อยหรือสองลัง
ร้อยร้อยสี่สิบ
อย่างละสองลัง
ร้อยสี่สิบ
ลังละเท่าไหร่บ้าง
ร้อยร้อยกว่านี่แหละ
อ่ะ
ไม่เกินร้อย
พี่ๆค่ะเซรั่มกับกันแดดรอบนี้หมดแล้วหมดเลยค่ะหมดแล้วหมดเลยจริงๆเซรั่มกับกันแดดนะคะ เซรั่มเอย่ากับกันแดดนะคะพี่ๆค่ะ
เอาไม้ไหม เอาไม้ดีกว่าไหม
ดี เซรั่มกับกันแดดนะเธอ
เพราะว่า ถึงร้อยกว่าก็ได้เลย
เซรั่มวันนี้นะคะ สี่จุดสิบ คือหนูทดแทนให้เพราะหนูไม่ได้อยู่บ้านเนาะหนูไม่ได้อยู่บ้านเซรั่มนะคะจากราคาสามร้อยเก้าสิบวันนี้ให้เหลือในราคาสองร้อยเก้าสิบเซรั่มสิว เดี๋ยววันนี้เราไปกันทีละตัวนะคะ มื้อนี้เราไปกันทีละตัวเพราะว่า เพราะว่ามันหลายตัวพี่น้อง มันหลายมันหลายอย่างเดี๋ยวมื้อนี้เด้อแต่ว่าหนูสิเอาเอาเอาให้เบิร์ดสู้โตเลยให้พี่น้องได้ราคาเบิร์ดสู้โตนะคะมื้อนี้ flash sale ให้เบิร์ดทุกโตเพราะว่าทุกคนถามกันมาหลายมากเลยนะคะเพราะว่าสิเป็นเซรั่มแล้วกับกันแดดเด้อกันแดดมีโปรโมชั่นนะคะหนึ่งหลอดสองร้อยเก้าสิบบาทปกตินะวันนี้ให้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า วันนี้กันแดดเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะจ่ายแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท จ่ายแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะกันแดดไม่มีน้ำหอมเด้อพี่น้องเด้อกดตะกร้าได้เลยค่ะบ่แพ้แล้วก็บ่มีแป้งบ่มีรองพื้นไม่มีแป้งไม่มีรองพื้นนะคะกดตะกร้าได้เลยซึมง่ายมากกันแดดกันน้ำกันเหงื่อนะคะไม่ไหลเยิ้มเด้อไปแต่งหน้ากันเอาเองเด้อตัวนี้เด้อ กดตะกร้าได้เลยนะคะ เซรั่มสามร้อยเก้าสิบเหลือสองร้อยเก้าสิบเซรั่มสิว เซรั่มสิวตัวนี้นะคะใบบัวบกจากประเทศเกาหลีว่านหางจระเข้แตงกวาออร์แกนิกมากคนท้องใช้ได้นะคะคนท้องใช้ได้เนื้อเข้มข้นซึมง่ายซึมไว เนื้อเข้มข้นซึมง่ายซึมไวนะคะใสมากทุกคนตัวนี้นะคะจากราคาปกติสามร้อยเก้าสิบวันนี้เอาไปเลยสองร้อยเก้า สิบนะคะสอง สองหลอดก็เป็นโปรที่แบบจึ้งมากทุกคนรีบกดตะกร้า รีบกดตะกร้าเอาอย่างจังหวะนี้นะคะน้องย่าผิวใสขึ้นจริงดูค่ะ ใสขึ้นจริงค่ะ ยิ่งขัดยิ่งใสเดี๋ยวนี้ขัดอีก เดี๋ยววันนี้ขัดอีกนะคะ
อันนี้
เดี๋ยววันนี้ขัดอีกทุกคนอ่าส่วนไฟเบอร์นะคะไฟเบอร์โปรยังได้อยู่นะปกติถ้าเป็นโปรถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะโปรเอ่อจากสี่ห้าศูนย์ สามกล่องสี่ห้าศูนย์วันนี้ให้สามเก้าศูนย์ปกติหมดแล้วหมดเลยนะแต่วันนี้ให้ต่ออีกหนึ่งวันนะคะสามกล่องสามร้อยเก้าสิบบาท สามกล่องสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะทุกตะกร้านะคะเอย่าไฟเบอร์นะเอย่าไฟเบอร์แล้วก็เอย่ากันแดดแล้วก็เซรั่มนะทุกตะกร้าให้ gift shop หมดเลยนะคะให้ gift shop ไปให้หมดเลยส่วนตัวนี้นะคะสครับลูกทุ่งนะคะสครับลูกทุ่งนะคะให้ในราคาสองร้อยเก้าสิบนะคะตัวนี้จะแถมสครับมะขามไปให้กระปุกเล็กเด้อพี่น้องเด้อจะแถมสครับมะขามไปให้กระปุกเล็กก็คือหนึ่งแถมหนึ่งใครอยากได้กดตะกร้าได้เลยนะคะใครอยากได้กดตะกร้าได้เลยตัวนี้นะคะจะช่วยทำให้ผิวนิ่มผิวนุ่มผิวฟูเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้แบบว่าผิวใสเลยอะ่ะก็คือขัดแล้วใสเลย พี่มินี่ลองขัดไหมลองแขนไหม
รองเท้าไปเนี่ย ของพี่ จากหกร้อยเก้าสิบเหลือสามร้อยห้าสิบบาท อยู่ไหน ซื้อกับเขาเหรอ
เท่าไหร่นะ
สามร้อยเก้าสิบ
เดี๋ยวสู้หนูไม่ได้เนี่ย
ไม่สามร้อยห้าสิบ
หนูบอกเลยสู้คู่ละร้อยแปดสิบเก้าไม่ได้
เอออันนี้แข็ง
ร้อยหกสิบเก้าด้วย <laughs> เออของพี่ล่าเวลาแกไลฟ์ไปเอฟดินี่นี่พี่นี่พี่นี่นั่งฝั่งนี้ก็ได้เนี่ยมันถึงเห็น
ดูนะ
พี่นี่ร้องขับเลยนางย่องย่อไหม เออ
ตะแคงไป
อันนี้มันสิผสมกับมะขามเด้ดำๆนี่มันเป็นมะขามหนูหนูตาผสมกัน
เออ
หอมมาก
เนื้อนุ่มมาก
เนื้อนุ่มมากทุกคนคือใครใครลองก็แบบชอบนะตัวนี้
ยา
เอาหัดหัดดิ
เอาละนี่ใส่มาดีเนาะ
<laughs> ผ้าถุงสีสดใสมาก
เออเนื้อเนื้อไอเนี่ยเนื้อสมุนไพรอ่ะนุ่มมากใช่
ดีไหม เออ
ถูกไหมเข้าใจถูกไหม
ถูกอกเอาแขนออกมา
ถูก
เออ เออแซงซะละ ผ้าถุงน่ารักไหม เนื้อเนี่ยมันไม่บาดผิวด้วยพี่มินนี่
ใช่เนี่ยขนาดพี่ถูแรงมากเลยเนี่ย
ถูแรงก็ไม่บาด
เออ
ถูไงก็ไม่บาดคือไม่เจ็บทุกคนจะไม่เจ็บเลยนะคะทุกคนเบิ่งผิวหนูจนใสออกเนาะใสออกแล้วแบบเอ้ยดีจริงอ่ะเนี่ยข้างเนี้ยก็ใส ใสมากนะคะผิวใสมาก
ถ้าถ้าใครยิ่งขาวมันก็จะยิ่งขาวขึ้นไปอีก
ใช่มันจะใสมันผัดเซลล์มันจะผัดเซลล์ผิวนะคะทุกคนแล้วก็จะทำให้ครีมบำรุงของเราเนี่ยเห็นผลไวขึ้นใครที่มีครีมบำรุงที่ดีๆอยู่แล้วอ่ะขัดสครับเสร็จปุ๊บโบกครีมต่อเลยค่ะ เห็นผลไวมากเลยทุกคนเด้อ แดงเหลืองผ้าถุงแมนค่ะ
อย่าตีกันด้วย
<laughs> เนี่ยพี่นี่แล้วทีเนี้ยขัดไปเรื่อยๆอ่ะลองล้างดูมันจะเป็นอันนี้มันจะเป็นสบู่ ถูเลยป่ะเนี่ยถูเป็นสบู่เลย
พี่ยังไม่เคยได้หัดเหรอ
ยังตั้งแต่เทปตั้งแต่เห็นอันมึงไม่ต้องพูดโทษแล้วตัวขัดนะ
เออ น่าเป็นสบู่เลยเห็นไหม
ใช่
เนี่ยมันจะแตกตัวเป็นฟองสบู่เธอ
นุ่มมาก
ไม่ต้องล้างออกแตกตัวเป็นฟองสบู่ชัดเลย ชัดเลยแล้วฟองสบู่มันนุ่มมากนะ
นุ่ม ใช่
ฟองตัวฟองสบู่ก็นุ่ม เดี๋ยววันนี้จะขัดให้ทุกคนดูนะคะสำหรับสครับนะ สครับเนี่ยเดี๋ยวขัดให้ดูนะคะวันนี้มีสินค้าแบบลดลดหมดเลยพี่พี่ขาลดหมดเลยอุ้ยเพื่อนเขาว่าเขาอ่อนกันแดดกับเซรั่มหลายๆกับมาเลี้ยงไว้จังซี่เลย
เหรอ
เออ
เซรั่มกันแดดมันเป็นมันเหลือ สุดท้ายแล้วนะ
เซรั่มกันแดดหลอดสุดท้ายนะคะร้อยร้อยเก้าเก้า
เหลือเหลืออย่างละ ร้อยร้อยยี่สิบนี่แหละ
แมน
เอาเนื้อสัมผัสมาก
เหลืออย่างละร้อยยี่สิบนี่แหละ นะเซรั่มกันแดดนะ
ไม่ต้องไปล้างสบู่ออกอีกอ่ะก็คือล้างแล้วแล้วก็ล้างง่ายด้วยนะมันจะไม่เป็นลื่นๆใช่
เออ มันมันมีเม็ดเม็ดเกลือเลยนะแต่ว่ามันไม่เจ็บนะ เออถูแรงแค่ไหนก็ไม่เจ็บ
ใช่
เกลือมันน้อยกว่าสมุนไพรสมุนไพร
ไม่แสบด้วย
เออ
จะเยอะ
เออ ใช่
มันจะว่าแสบพร้อม
เพราะเราเราใส่สมุนไพรเยอะเกลือมันจะน้อยกว่าสมุนไพร
เออ ดูใสมาก
บางนูสิลองล่างให้บ้าง
เป็นจังไดล่ะเบิ้ง
โอ้ดีว่ะเห็นไหมมันใสออกเลย
เห็นไหม
มามามีใครอยากกดไหมครับ
วิ ดีงาม
ไฟเบอร์ก็มีนะไฟเบอร์สามร้อยเก้าสิบนะครับสามกล่องนะ
ได้ไหม อืม
สามกล่องสามร้อยเก้าสิบ
เห็นไหม
ดูดิ
ต่างเลยอะ
อ๋อเข้าไปในกล้องหน่อยดิ
ทุกคนดู
มันผัดเซลล์อ่ะเธอ มันผัดเซลล์อ่ะข้างนี้นะ
ดู ใช่ข้างนี้
พี่นี่ต้องขยับเข้ามาอีก เออ เนี่ย เนี่ยมันใสเลย
ใช่ใส่เนียนมาก
ใสเลยเนี่ยข้างเนี้ย ชัดมาก
จริงดูดูนะทุกคน
ชัดมากทุกคนเนี่ย เห็นไหมแล้วลื่นมากเลยนะคะลื่นมากตัวนี้มันจะไม่ลื่นแต่ตัวนี้คือแบบเนี่ยมันโต้แสงดีมาก
ใช่แล้วมันก็นุ่มอ่ะนุ่มมากอันนี้มัน
ใช่ มันจะรู้สึกว่าแบบสบายผิว
ข้างนี้จะดูสักๆข้างนี้จะดูนุ่ม
ใช่ ใช่เพราะว่าตัวนี้มันมีน้ำผึ้งด้วยมีน้ำนมด้วยพอแตกตัวเป็นน้ำนมอ่ะน้ำนมจะทำให้น้ำนมจะทำให้ผิวอ่ะแบบว่านุ่มลื่นขึ้น
เออ ใช่ อุ้ยเธอ
เออแล้วพี่มินนี่ก็คือแบบหนูอาจจะเอามาให้อยู่แต่ว่านางก็แบบรีบกดไงรีบกดเลย
กด
เป๊ะ
สั่ง
นางกดสั่งมาตั้งแต่วันแรกที่ไลฟ์เลยค่ะ
ใช่แอบสั่งนะคะ
นี่อ่านนี่นี่
ฮะ อะไรเหรอ
อ่านอยู่นี่ก็ได้มันจะชัดกว่า อ่านนี้ก็ได้
วิชอบมาก
เออแล้วถ้าขัดคิดดูว่าถ้าใช้เป็นประจำทุกวันนะมันจะใสขนาดไหน
ใช่
ยังไงก็ใสอ่ะ
ไปเลยแหละ
ใช่
ผู้ใดว่าสั่งน่ะกับโบรู้หรอกไม่มีทางรู้หรอกว่ามันเป็นยังไง
ใช่
แล้วจะเสียใจนะ
อยากได้อันแนวมาเปิดเพลงอยู่เดนอคือสิมวนเนาะ
เออเอา iPad ดิ
คำข้างหลังค่ะ <laughs> ทุกคนตอนนี้ตะกร้าเป็น flash sale หมดเลยนะคะ ตะกร้าเป็น flash sale หมดเลยสครับสองร้อยเก้าสิบบาทแถมหนึ่งสครับสองร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งแถมหนึ่ง
ดูขนาดเอาเอาเนี้ยข้างเนี้ยเปียกน้ำอ่ะก็ยังไม่ลื่นเท่าเนี้ยดูดิไม่ได้พูดว่าได้บอกโผดพ่อเด็
โอ้ ใช่ใช่ข้างที่ข้างที่ไม่ได้ขัดอ่ะมันจะแบบน้ำไม่จับเลย
เออ ดูอันนี้เป็นเนียนแล้วอันนี้เป็นขุยๆนะ
แมน
บ่ได้ว่าเป็นแอดมินเอาบอกโผดเด้
เออ
ปรากฏเห็นยากันยุงไหม
ไม่ได้ดี บอกบ่ปรากฏเห็น
อีหลีมันแบบมันต่างเลยทุกคนมันต่างเลย อยากลองแล้วรอของน่าจะพรุ่งนี้ถึงทุกคนนะ
ทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วยิ่งใช้ไปเรื่อยๆเห็นผลแน่นอน
ใช่
นัดอีกก้อนครั้งหนึ่ง
กดตะกร้าได้เลยค่ะทุกคนค่ะกดตะกร้าได้เลย จริงๆใช้เยอะก็ไม่เป็นไรคือหนูอะขัดเวลาขัดหนูใส่ตัวเยอะมาก
มันสิเปลือง
โอ้ยสวยแบบเนื้อมันดีเนื้อมันสวยมาก
บ่เปลืองดอกต้วยบักไลกับบ่หมด
ใช่แล้วมันอัดแน่นมากเลยนะพี่มินนี่ ที่เราบอกว่าตอนแรกอะมันแบบไม่แน่นใช่ปะ
ใช่
มันอันนี้ใช่ปะพี่มินนี่ดูเอออันนี้คือ
มันเป็นทรงโล
ของจริงเต็มกระปุกนะแล้วจับดูเนื้อมัน
เออเต็มอีกอันนี้ช่วยแล้ว
เออ
เออแน่นมาก
แน่นมาก
และเนื้อสัมผัสดีมาก
แน่นแบบ แน่นแบบอัดกระปุกอะได้เยอะอะทุกคนขาได้เยอะมาก นะคะสองร้อยเก้าสิบบาทกดตะกร้าได้เลย หนูวาเนี่ยหนูนางอยู่จักเสียบ่ได้ขายดอกหนูต้องลงไปขัด หนูแล้วหนูก็เป็นคนนางยองยองบ่ได้พร้อม
อืม
อีหลีเขาเป็นคนนางยองยองบ่ได้
เอาให้อาโลขัดให้
เพื่อนไปเอาอันนี้ซะ
เอาอะไร
เอาสครับเออเอาเออมันต้องเอา เขาก็เอามาน้อยหน่อย
อะไร
อยากเอามาตั้งหลาย
ในรถไม่มีเหรอ
ๆบอ อ่ะกดตะกร้าได้เลยนะคะอยากลองแล้วพี่ๆขาววันนี้เดี๋ยวเออไม่เอาเดี๋ยวบอกในในคลิปดีกว่า
ขัด
เดี๋ยวค่อยอัดคลิปบอกดีกว่า
เดี๋ยวลองขัดแล้วรอของค่ะ
ขัดมันมากเลย
ไฟเบอร์ก็
พี่มินนี่แบบ
สามเก้าศูนย์นะครับ
พี่มินนี่แบบว่าติดใจ
เออ อาโลเป็นแต่สร้างแต่สร้างเลย
พี่มินนี่ติดใจมาก
ตอนแรกรู้ไหมพี่คิดว่ามันจะเป็นเนื้อหยาบๆสากๆแต่ไม่ใช่
เออ ไม่นุ่ม
เป็นนุ่มมันเหมือนนั่นพวกดินแบบดินเบาอะไรอย่างเงี้ยไหม
แมน นุ่มมาก ให้เจ้าไดวะขัดเขา
ขัดไหมตัวเองขัดไหม
เออ
จะขัดขาขัดอะไรก็ว่าไปนี่เขาจะนั่งนี่ตัวเองต้องเอากล้องลงแล้วแหละ แล้วก็
น้องแป้งเคยขัดยัง
เคยแล้ว
เหรอ
มือใดเมื่อวะเมื่อเมื่อวานบอก
เออเห็นว่าขนาดเยินนี่หัวก็ได้ขัดเนาะ
ยังไม่ทันแตะกล้องเลย
อร่อยยาแต่อยากหัวคัก <laughs> นี่ใจเอาดี
ได้อยากหัวยัง
แต่อยากหัวอร่อยจะมาเห็ดเด้ออย่าเด้อ
เพิ่นก็บอกมาอยู่น้ำเขา
เดี๋ยว
ทุกคนมันบ่มีตังค์เด้มือเนี่ย
ยัง
โอเคมา
เอานี่ไปมุมมุมเอานี่เอาไปใกล้ๆมุมมุมเออแม่สิกลัว นี่
ใส่ส่งได้บอก
ใส่อยู่